<coughs> ขอเจริญพร เช้าวันนี้ ก็จะมาพูดเรื่องสมบัติ คุณสมบัติของพระธรรม พระธรรมมีคุณสมบัตินับไม่ถ้วน แต่เราสามารถสรุปคุณสมบัติหลักได้ดังนี้ 1. พระธรรมเหมาะสมกับลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันมากมาย แม้ว่าพระพุทธศาสนาจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง ในสถานที่ต่างๆ เช่น ประเทศไทย ประเทศทิเบต ประเทศศรีลังกา ประเทศญี่ปุ่น และอื่นๆ สายทั้งหมดนี้ล้วนมีหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไว้และมุ่งเป้าไปที่การหลุดพ้น 2. พระธรรมตั้งอยู่บนเหตุผล พระธรรมสอนให้เรานี่มองจิตใจและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบพื้นฐานของความจริง พระธรรมจึงไม่ใช่คำสอนที่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ หรือคำสอนที่ต้องอาศัยความเชื่อในพระเจ้าองค์หนึ่งหรือหลายองค์ หากแต่พระธรรมนี่สอนให้เราตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผล สมเด็จองค์ไลลามะนี่ทรงร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์มาเป็นเวลาหลายปี เพื่อจะวิเคราะห์แนวคิดหลักทางพระพุทธศาสนาอย่างการรับรู้และจิตใจ และทางพุทธศาสนิกชนและนักวิทยาศาสตร์ต่างได้เรียนรู้จากกันและกัน 3. พระธรรมไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ปัญหาใดๆหนึ่งโดยเฉพาะหากแต่มุ่งไปที่รากฐานของปัญหาทั้งปวง หากเราปวดหัวอย่างรุนแรงทุกวันไม่ว่างเว้น เราเพียงทานยาแก้ปวดเข้าไปก็ได้ แน่นอนว่ายานี้จะช่วยในระยะสั้น แต่การปวดหัวก็จะกลับมาอีกอยู่ดี หากมียาที่สามารถบรรเทาอาการปวดหัวได้อย่างถาวร เราก็จะต้องทานยานั้นเป็นแน่ พระธรรมก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เพราะพระธรรมสามารถจะบรรเทาได้อย่างถาวร ไม่เพียงเฉพาะอาการปวดหัวเท่านั้น แต่เป็นปัญหาและความทุกข์ทั้งปวงของเรา สรุปได้ง่ายๆคุณโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงเป็นเหมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถวินิจฉัยและอาการทุกข์ของเราได้และทรงให้ยาที่ดีที่สุดให้แก่เรา นั้นก็คือพระธรรม แต่จะรับยานั้นไว้หรือไม่ กล่าวคือการนำพระธรรมมาปฏิบัติหรือไม่นั้นล้วนขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ไม่มีใครสามารถบังคับให้เราทำได้ แต่เมื่อเราได้เห็นประโยชน์ทั้งหลายนี่ และความสงสัย และความสงบของจิต สงบใจ อันเกิดจากพระธรรม และได้เห็นว่าพระธรรมช่วยกำจัดปัญหาความขัดข้อง และความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างไรแล้ว เราจะปฏิบัติพระธรรมด้วยความปิติยินดี เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองและผู้อื่นและสังคมโดยรวม วันนี้ก็สรุปแล้วให้ฟัง ญาติโยมทั้งหลายก็นำไปพฤติปฏิบัติ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาตมาได้ทำคลิปต่อไป ก็ขอเจริญพร มีเพียงแค่นี้แหละวันนี้ ก็ขอเจริญพร